พระเยซูทรงอธิบาย มันจะยาวนานถนนที่มืดมนและนองเลือด แต่อาณาจักรของฉันกำลังจะมา สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล เรามาพูดถึงเยลโลว์สโตนกันดีกว่า ฉันคิดว่าการแบ่งปันสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ผู้คนต่างคาดหวังถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุด และเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ต่างๆ ผมพูดได้เลยว่ามันสมเหตุสมผล สิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดหวังคือความรักของฉันสำหรับอเมริกาและความเมตตาที่ฉันจะแสดงให้เธอเห็น ใช่แล้ว ในบรรดาประชาชาติทั้งหมด เธอเป็นคนหนึ่งที่ฉันรักและยังคงมีแผนการอันยิ่งใหญ่สำหรับ หลังจากที่เธอถูกถ่อมตัวลงอย่างสมบูรณ์และกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว แล้วฉันจะใช้เธออีกครั้ง เธอเป็นเหมือนเจ้าสาวของฉันมาก และแม้ว่าฉันจะเนรเทศผู้คนของฉันไปยังบาบิโลน ฉันก็ไม่เคยคิดที่จะละทิ้งพวกเขาเลย และก็เป็นเช่นนั้นกับอเมริกา ไม่เคยมีแผนการของฉันที่จะลดเธอให้เหลืออะไรเลยโดยปราศจากความหวังแห่งความรุ่งโรจน์ในอนาคต เธอจะถูกใช้โดยฉันอีกครั้ง สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้คนในประเทศนี้คือจุดเริ่มต้นของเธอ บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งทั้งหลาย เป็นช่างก่ออิฐและเสื่อมทรามทางจิตวิญญาณ ที่ดินทั้งหมดของวอชิงตันเขตโคลัมเบียถูกสร้างขึ้นตามหลักการนอกรีต และตอนนี้หลักการเหล่านี้ได้บรรลุผลแล้ว เธอกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่เธอหว่าน เราจะทำลายสิ่งที่เป็นอยู่และเสื่อมทรามในตัวเธอ และคืนมรดกอันแท้จริงของพระเจ้าของเธอให้แก่เธอ และเธอจะเป็นพลังแห่งความดีในโลกอีกครั้ง แคล เมื่อฉันมาปกครองจะมีความเสมอภาคและความยุติธรรมทั่วโลก ฉันจะไม่ยอมให้รัฐบาลปราบปรามและใส่ร้ายมนุษย์ ไม่ว่าเชื้อชาติ สีผิว หรือลัทธิใดๆอีกต่อไป แม้ว่าความรู้เกี่ยวกับเราจะเต็มโลกและมันจะเป็นสง่าราศีของเธอ แต่ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์จะยังคงเกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงเสรีภาพของผู้อื่น เพื่อความโลภ ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น และมันจะเป็นจุดเปลี่ยนความโลภจะเป็นบานพับซึ่งความดีจะกลายเป็นความชั่ว แต่จนกว่าจะถึงเวลานั้น คุณมีความสวยงามและความสงบสุขมากมายให้รอคอย ลูกหลานจะเจริญรุ่งเรืองในบรรยากาศแห่งความปรารถนาดี ศรัทธาที่แท้จริงที่ฉันตั้งใจไว้สำหรับมนุษยชาติ จะนำทุกสิ่งมาสู่แสงสว่างแห่งความรุ่งโรจน์ของฉัน และการดำเนินชีวิตเพื่อฉันจะง่ายดายเหมือนการหายใจ ความยินดีจะอุดมสมบูรณ์ภายในครอบครัว หมู่บ้าน และแม้แต่เมืองต่างๆ เพราะความรู้เกี่ยวกับเราและความรักของเราที่มีต่อมนุษยชาติจะพร้อมใช้งานและเป็นที่ยอมรับอย่างเปิดเผย พื้นที่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาจะยังคงสภาพสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่ และจากที่แห่งนี้จะมีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมฉันถึงยอมละเว้นเยลโลว์สโตน ที่ว่ามันไม่ได้ทำลายล้างตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้จนหมด ทั้งการทำฟาร์มและเทคโนโลยีจะเกิดขึ้นตามหลักการของพระเจ้าอย่างเคร่งครัดและบังคับใช้โดยนางฟ้าของฉัน และผู้ที่ได้รับความไว้วางใจในการปกครอง ผู้ที่พิสูจน์ตัวเองว่ามีค่าควรและเหมาะสมที่จะดูแลทุกคนโดยไม่มีความทะเยอทะยาน ที่เห็นแก่ตัวและแรงจูงใจที่ไม่เปิดเผย สิ่งนี้แตกต่างอย่างมากกับสิ่งที่คุณมีในปัจจุบันซึ่งเกิดจากแรงจูงใจลึกลับที่ปลูกฝังในกรุงโรมตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อฉันพูดถึงโรม ฉันพูดถึงรัฐบาล ไม่ใช่คริสตจักร การปรับโครงสร้างคริสตจักรของฉันจะเกิดขึ้นแบบออร์แกนิกจากผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำในทุกหมู่บ้านและทุกเมือง พวกเขาจะถูกจัดให้มีขนาดเล็ก ยกเว้นการชุมนุมพิเศษที่ฉันเองจะเข้าร่วม เพื่อให้ความเข้าใจการเปิดเผยและวิถีชีวิตใหม่ๆ ในความสงบและความรักซึ่งกันและกัน แต่ตั้งแต่เริ่มแรกก็จะมีคนที่จะเขินอายและค้นหาทางเลือกอื่นนอกเหนือจากสิ่งที่ฉันได้กำหนดไว้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่พอใจที่ไม่สามารถงอเข่าได้ พวกเขาจะเป็นบรรพบุรุษของผู้ที่จะยุยงให้เกิดการกบฏ ความโลภและความภาคภูมิใจจะยังคงอยู่ตลอดไป แคล จนกว่าฉันจะกำจัดความชั่วร้ายออกจากภายใน ฉันอยากจะมอบความหวังสำหรับอนาคตที่ฉันมีให้กับคุณ มันจะเป็นถนนที่ยาวมืดมนและนองเลือดจนกว่าอาณาจักรของฉันจะมาถึงโลกนี้ ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันจะมาถึง มันจะมีความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับคนรุ่นต่อๆไป สันติภาพจะได้รับการสถาปนาด้วยความรักฉันพี่น้องร่วมกัน และแม้ว่าประชาชาติต่างๆจะรักษาอัตลักษณ์ของตนเอง แต่จะไม่มีการทะเลาะวิวาทหรือแย่งชิงทรัพยากรหรืออำนาจอีกต่อไป มันจะไม่ได้รับอนุญาตธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงมีแนวโน้มไปในทิศทางนั้น แต่ฉันจะบังคับใช้เสรีภาพและความยุติธรรมที่แท้จริงสำหรับทุกคน จะไม่มีใครถูกมองข้าม ไม่ใช่สักคนเดียว แม้แต่ตัวเล็กที่สุด เพราะวิญญาณของเราจะสำรวจโลกและคอยดูแลว่าความผิดนั้นถูกต้องและความยุติธรรมก็เกิดขึ้นกับคนยากจน คนตัวเล็ก และคนถูกกีดกัน คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ คู่สมรสของฉัน ฉันจะมีงานที่สนุกสนานมากมายให้คุณทำ ความสุขของคุณจะขยายจากทะเลสู่ทะเล ใช่ ประเทศจะแตกแยก ใช่ มันจะเป็นระยะทางค่อนข้างไกลจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปได้ จะมีสภาพอากาศ วัฒนธรรม และอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน จะมีการค้าขายระหว่างสองซีกของประเทศ จะไม่มีการทะเลาะวิวาทกันเรื่องปิโตรเลียมอีกต่อไป เพราะระบบพลังงานใหม่จะถูกติดตั้งเกือบจะทันที หลังจากการทำให้บริสุทธิ์การสื่อสารจะง่ายกว่าที่เคย มลพิษจะเป็นเรื่องของอดีต จะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ดำเนินปฏิบัติการที่ทำลายล้างการสร้างสรรค์ของฉัน หรือมนุษยชาติ ถ้าในความโง่เขลาของพวกเขา ผู้คนจะเล่นตลกกับการทุ่มชีวิตที่สวยงามที่พวกเขาอาศัยอยู่ และฉันจะปล่อยให้พวกเขาสะสมและรวมกลุ่มกันเพื่อที่พวกเขาจะไม่อยู่บนพื้นโลกอีกต่อไป แคล พระเจ้า ข้าพระองค์อยากจะเข้าใจวาระของมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดจริงๆ และพระองค์จะจัดการกับมันอย่างไร เทคโนโลยีที่พวกเขาครอบครองและพัฒนาขึ้นนั้นเบี่ยงเบนและโหดร้ายในลักษณะที่แปลกประหลาดที่สุด ทุกสิ่งมีแรงจูงใจมาจากความโลภ ความเกลียดชัง ตัณหาในอำนาจ และการเพิกเฉยต่อสิ่งดีทั้งหมด ฉันจะทำลายและกวาดล้างทุกคนให้หมดสิ้น จะไม่มีอิทธิพลอีกต่อไปจากปีศาจที่ทรยศเหล่านี้ และเทคโนโลยีที่บิดเบือนซึ่งแข่งขันกับฉัน และประกาศว่าพวกมันสามารถสร้างชีวิตได้อีกต่อไป พวกเขาสามารถทำลายชีวิตได้เท่านั้นระยะเวลา สิ่งที่รัฐบาลของคุณซื้อไว้จะทำให้พวกเขาต้องสูญเสียอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ ชีวิตของพวกเขา จิตวิญญาณของพวกเขา และลูกหลานของพวกเขา และพวกเขาจะไม่มีวันขึ้นสู่อำนาจอีกต่อไป โลกทั้งใบจะพลิกคว่ำและขจัดความชั่วร้ายทั้งหมด ฉันจะคอยดูเมื่อฉันมาความมืดสามวันจะมาถึงก่อนที่ฉันจะมา นี่คือช่วงเวลาที่มนุษย์ทุกคนจวนจะสิ้นหวังจนไม่มีความหวังอีกต่อไป นี่คือเวลาที่เราจะส่งทูตสวรรค์ของเราไปมัดและทำลายตัวแทนที่ชั่วร้าย และวาระแห่งความหวาดกลัว และการทำลายล้างทั้งหมด ชีวิตจะใหม่มากเมื่อสิ้นสุดช่วงเวลานั้น ดูเหมือนว่าเอเดนจะได้รับการฟื้นฟูสู่โลกทั้งใบ และความสดใสในสมัยนั้นจะประกาศความเมตตาและความรุ่งโรจน์ของฉัน และการฟื้นฟูที่เกิดขึ้นเองจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่บนโลก มันจะเป็นรุ่งอรุณใหม่ที่ความชั่วร้ายไม่ครอบงำอีกต่อไป ผู้คนจะมองหาความรุนแรงและความชั่วร้าย แต่ทุกอย่างจะสงบลง แล้วคนล่วงประเวณี คนโกหก ขโมย ที่ไม่สามารถเข้าไปในเมืองศักดิ์สิทธิ์ล่ะ จะมีความพยายามครั้งใหญ่ที่จะฟื้นฟูผู้ที่มีชีวิตที่บิดเบี้ยว ความรักของฉัน ความเมตตาของฉัน และความเมตตาของฉันจะชำระผู้ที่เต็มใจให้สะอาด และพวกเขาจะได้รับการรักษา ฉันจะไม่สละทรัพยากรเพื่อช่วยให้พวกเขามีชีวิตใหม่ แต่น่าเศร้าที่หลายคนยังคงยึดติดกับวิธีเดิมๆ ในการทำสิ่งต่างๆ และในที่สุดก็ถูกลงโทษ ฉันไม่สามารถปล่อยให้คนชั่วร้ายสร้างความชั่วร้ายในอาณาจักรของฉันได้ พวกเขาจะถูกหยุดก่อนที่พวกเขาจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้ที่ปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกต้องและดี การขนส่งจะไม่ได้มีไว้สำหรับคนรวยเท่านั้นอีกต่อไป ทุกคนจะมีสิทธิเท่าเทียมกันในสิ่งที่จำเป็นเพื่อบรรลุชะตากรรมของตนเอง ผู้ที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตและยึดมั่นในกฎของเรา พวกเขาจะถูกกำหนดให้อยู่ในตำแหน่งที่จะเลี้ยงดูคนอื่นๆ ที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่พวกเขาเกิดมาเพื่อทำสำเร็จ จะไม่มีอุปสรรค การเมือง การเล่นพรรคเล่นพวก และการติดสินบนอีกต่อไป ไม่มีอะไรประเภทนี้จะได้รับอนุญาตให้มีอยู่ในอาณาจักรของฉัน ทุกคนจะมีส่วนแบ่งและสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตที่เป็นสุข คุณเห็นไหมว่าลัทธิคอมมิวนิสต์ก็มีแนวคิดเหล่านี้เช่นกัน แต่เนื่องจากธรรมชาติของมนุษย์ที่เสื่อมทราม มันจึงต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน ไม่มีสิ่งใดประเภทหนึ่งที่สามารถเจริญเติบโต เติบโตและคงอยู่ได้หากปราศจากกฎและระเบียบของฉัน มนุษย์มักจะมุ่งสู่ความเห็นแก่ตัวเสมอ และผู้ที่ประสบความสำเร็จก็จะถูกคนอื่นที่แข็งแกร่งกว่าเหยียบย่ำ และต้องการขโมยสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่ฉันอยากจะบอกหลายๆคน เพื่อช่วยให้พวกเขาอดทนในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของมนุษยชาติ